เมดิจูสซ์ พลัส เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เพื่อที่จะทดแทนยาปฏิชีวนะครับ เราพบว่าปัจจุบันเรามีปัญหาของเชื้อดื้อยา เรามีปัญหาของเชื้อซัลโมเนลลาปนเปื้อน เราจะใช้วิธีอย่างไรนะครับ ที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้ เราเริ่มต้นโดยที่เราจะใช้สารจากธรรมชาติครับ หรือที่เรียกว่า nutraceutical สารประกอบอาหารเป็นยา เราเริ่มต้นจากการใช้สารสกัดจากสารโหระพา สารสกัดจากออริกาโนที่เรากินกับพิซซ่า และที่สำคัญนะครับที่เป็นตัวที่แก้ปัญหาและแตกต่างจากสินค้าอื่นๆในตลาดก็คือ เราใช้น้ำมันหอมระเหย แล้วก็ในส่วนของกรดไขมันสายกลางนะครับ จากปาล์มและน้ำมันมะพร้าวนะครับ ที่มาเป็นองค์ประกอบกัน ความสำเร็จจากเรื่องนี้ก็คือจะทำให้ไก่เติบโตเร็ว เราได้สารที่จะมาทดแทนยาปฏิชีวนะ คนที่จะบริโภคเนื้อสัตว์ต่างๆ ก็จะปลอดภัยขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะครับ สิ่งนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เราสามารถที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ และทุกคนในโลกรอผลิตภัณฑ์เช่นนี้อยู่ครับ โครงการนี้ให้โอกาสกับผู้ประกอบการครับ ในการที่นำเสนอสิ่งดีๆว่าเรามีดีอะไร แล้วเราจะโตต่อไปอย่างไร และที่สำคัญที่สุด การเติบโตนั้นมันจะต้องยั่งยืนครับ เราจะต้องรู้ว่าเราจะไปอย่างไร โครงการนี้ช่วยให้เราเติมเต็มสิ่งนั้น ช่วยให้เราได้คิด ช่วยให้เราได้ทำ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ โอกาสทางด้านการตลาดครับ